เรายังประสบปัญหาการขาดแคลนดวงตาอยู่นะคะขณะนี้เนี่ยเรายังมีผู้รอคอยดวงตาอยู่ประมาณ 11,000 กว่ารายนะคะเพราะว่าในปี 11เนี่ยนะคะเราจะเก็บตาได้ประมาณ 1,700 รายซึ่งถือว่าเป็นเป้าสูงสุดในระยะ 2-3 ปีหลังเนี่ยเราได้ตาเพิ่มขึ้นเยอะ เนื่องจากการที่เราจัดโครงการจัดหาดวงตาเชิงรุกนะคะโดยการที่เราส่งคุณพยาบาลที่เป็นผู้ประสานงานเนี่ยนะคะให้ไปเจรจากับญาติของผู้ที่เสียชีวิตซึ่งในวิธีการนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ตาเนี่ยมาใช้ทันทีแต่หลังจากในปีพ.ศ. 2565 เนี่ยนะคะซึ่งเราเริ่มโครงการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข เป็นแกนหลักเลยนะคะเราสามารถที่จะจัดหาตาได้เยอะขึ้นมากและจากความร่วมมือดียิ่งของทั้งฝ่าย ผู้บริหารของกระทรวงรวมทั้งคุณพยาบาล โดยที่โครงการเชิงรุกเนี่ย ทำให้เราได้ดวงตาบริจาคเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ ซึ่งเราคาดว่าในอนาคตเนี่ย เราก็น่าจะมีดวงตาพอใช้ถ้าหากว่าโครงการนี้สามารถที่จะขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะคุณพยาบาลทุกๆท่านนะคะที่มาเข้ารับการอบรมวันนี้ก็ถือเป็นผู้เสียสละกลุ่มหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยในการทำงานในการจัดเก็บดวงตานะคะก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะไป ช่วย แนะนำนะคะ เพื่อนๆญาติหรือว่าคนไข้ที่ต้องการบริจาคดวงตาหรือเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยเข้ามารับบริจาคดวงตากันเยอะๆนะคะเพื่อช่วยเหลือคนไข้ที่รอคอยเป็นจำนวนมากในประเทศไทยค่ะ
เราเห็นว่าพยาบาลเนี่ยค่ะอยู่หน้างานแล้วก็เป็น คนดูแลผู้ป่วยแล้วก็มีโอกาสที่จะพบผู้ป่วยที่เสียชีวิตเราก็เลยอยากจะเพิ่มพูนทักษะแล้วก็ สอนการตรวจคัดกรองโรคผู้ที่มีความเหมาะสมในการรับบริจาคดวงตารวมทั้งว่าสอนเทคนิคการเจรจาให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถนำไปใช้ในหน้างานได้จริงนะคะซึ่งมันก็จะเพิ่มจำนวนผู้ที่บริจาคดวงตาแล้วก็สามารถนำไปปลูกถ่ายกระจกตาให้กับผู้ป่วยกระจกตาพิการทั่วประเทศได้ค่ะ
ก็โดยหลักๆเลยนะคะเราก็คือเป็นการทำงานเชิงรุกค่ะคือณตอนนี้เนี่ยเราก็ให้ข้อมูลแล้วก็เข้าไป ดูแลคนไข้ทีนี้เราทำควบคู่กับคนไข้ที่ palliative care ค่ะเพื่อที่ไปให้ข้อมูลตรงนี้ไปสานต่อให้เขาได้มีโอกาสได้ทำบุญต่อค่ะ
ตั้งแต่การ หา donor นะคะหา potential donor เราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการประเมินคนไข้คัดกรองคนไข้ว่า เคสนี้เนี่ย สามารถเป็นผู้บริจาคดวงตาได้ไหม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีทั้งค้นหาเจรจาตลอดจนประสานงานจนกว่าจะได้ดวงตาแล้วก็ ดูแลครอบครัวจน บรรลุเป้าหมาย
ในเคสที่เป็นเคสที่สามารถบริจาคดวงตาได้เราจะเป็นคนที่จะไปให้ข้อมูลแล้วก็ แนะนำญาติว่าการบริจาคดวงตานั้น มีประโยชน์แบบไหนเป็นการทำบุญให้กับผู้ป่วย
ได้ความรู้เกี่ยวกับแบบว่าการหา ผู้ที่สามารถบริจาคดวงตาได้อะค่ะแล้วก็เทคนิคการเจรจาค่ะเพราะว่าเดิมยังไม่เคยแบบได้ มีเทคนิค ที่แบบได้พูดคุยกับญาติผู้ป่วยอะค่ะก็ได้เทคนิคนำไปพูดคุยค่ะ
อ๋อหนูได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะเรื่องกล้ามเนื้อตาพวกเกี่ยวกับเรื่องตาทั้งหมดอะค่ะแล้วได้เรื่องเกี่ยวกับการเก็บดวงตาการเจรจาขอดวงตาค่ะสามารถคุยแล้วก็เจรจาเกี่ยวกับ ว่าการเก็บดวงตาไม่ใช่เป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าคนไข้ก็เหมือนจะแบบหลับไปอะค่ะแล้วก็เป็นการต่อบุญให้กับผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ได้แนวทางแล้วก็ได้เทคนิคในการที่คิดว่าเรากลับไปแล้วเราจะ เข้าไปพูดเพื่อชวนให้คนไข้หรือว่าให้ญาติเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมบุญ ในครั้งเนี้ยได้มากขึ้นเพราะเดิมเนี่ยคือเหมือนเราก็ไม่เข้าใจว่าคือเวลาเขาอยู่ในช่วงกำลังสูญเสียหรืออยู่ในภาวะโศกเศร้าเนี่ย เราเข้าไปเราจะมีวิธีที่จะ approach เขายังไงเราจะเข้าไปคุยกับเขายังไงมาครั้งนี้ก็คือได้แนวทางได้วิธี ที่น่าจะนำไปใช้ได้มากขึ้นนะคะ
ได้ทราบว่าขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็อย่างดวงตาหนึ่งดวงเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายคน
นับตั้งแต่ปี 2565 ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพพยาบาลประสานงานการบริจาคดวงตาประจำหอผู้ป่วยในการจัดหาดวงตาจากผู้บริจาคภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือ Cardiac Death ไปแล้ว 28 รุ่นทั่วประเทศ มีผู้ผ่านการอบรมไปแล้ว 4,329 คน ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยขอเชิญชวนร่วมแสดงความจำนงบริจาคดวงตาผ่านแอปพลิเคชันบริจาคดวงตาอวัยวะ การบริจาคดวงตาหนึ่งคู่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้มากมายร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนชีวิตให้ผู้ป่วยกระจกตาพิการได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง